สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตติสรเนนะสห อาทังคาสมนาคตังอุโปสถังยา
อนุมาอนุโมทนากับญาติธรรมน้องนุ่งนะครับถวาย
ตาตากันน้อง
เอ่อถวาย
สั่งภาพสั่งภาพเต้นนะไม่
เขาเรียกว่าอะไร
สั่งภาพก่อน
เขาเรียกว่าอะไรนี่ ตาข่ายกันลื่นเนาะ พื้นกันลื่นปูทางเข้ามรรคแปดอนุโมทนา
แกบอกดู
สาธุสาธุสาธุ
เอาแกลงตาเบิ่ง
มันยังเก่ามากปูยังอันนี้
ปูทางยางเจ้าค่ะ
คือบอกเอาสีแดง
นั่นว่าตัว
บ่มีเจ้าค่ะ
<laughs> หลวงตามักสีแดงเนี่ย
ไม่สีน้ำตาลน่ะ
สีน้ำตาลนั่นแหละ สีน้ำตาลหรือสีเหลืองสีครีมแหละมันงามเขาก็บรรยากาศ เอานี่ก็ได้ยี่ดอก อนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมน้องนุ่งลูกหลานนะครับ ร่วมกันบริจาค <coughs> เอ่อเสื่อเขาเรียกว่าตาข่ายอะไรผ้ายางกันลื่น นะครับเวลาเดินเข้ามรรคแปดมี นักท่องเที่ยวญาติธรรม พากันลื่นเพราะว่า มันโดนน้ำตลอด
อันนี้ที่บอต่อ
ไปครับไปครับ
นมชมพู